สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอภาพยนตร์ดราม่า ทริลเลอร์ที่นำแสดงโดยดาราสาวเจนนิเฟอร์โลเปซเรื่อง Enough แค้นเกินทน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับฟังและรับชมกันได้เลยครับ หนังจะกล่าวถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าสลิม เธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยวันนี้ได้มีผู้ชายคนเดิมที่มาทานอาหารไปเมื่อวันก่อนได้กลับมาหาเธออีกครั้ง พร้อมกับนำดอกไม้มามอบให้กับเธอ และพยายามจะจีบเธอครับ ในตอนแรกเธอดูเหมือนจะไม่สนใจ แต่ทว่าเมื่อเพื่อนสาวจินนี่บอกให้เธอลองไปคุยดู เธอจึงยอมคุยและรับดอกไม้จากเขาครับ แต่ทว่าเขาก็ดันโป๊ะแตกเข้าเสียก่อน เพราะว่าผู้ชายที่อยู่ด้านหลังมาแฉว่าเขาพนันกับเพื่อนเอาไว้เมื่อวาน ว่าวันนี้เขาจะได้แอมเธอก่อนเที่ยงครับ ซึ่งเมื่อสลิมรู้เข้าก็ไม่พอใจมาก แล้วมิตรผู้ชายที่แฉก็ได้จัดการไล่ผู้ชายคนนั้นออกไปจากร้านให้ โดยมิตรบอกกับหมอนั่นว่าอย่ามาที่นี่อีก นั่นทำให้สลิมประทับใจเขามาก และเมื่อเพื่อนบอกให้ตามไปคุยกับมิตรดูสิ เธอจึงเดินตามเขาไป จากนั้นทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข โดยเขาได้ให้คำสัญญากับเธอไว้ว่าเธอจะปลอดภัยเมื่ออยู่กับเขา และเราจะมีความสุขด้วยกันครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะเขาได้ซื้อบ้านหลังที่เธอถูกใจทันที ไม่ว่าจะต้องทุ่มเงินเท่าไหร่เพื่อให้ได้มันมาครับทำให้ตอนนี้เธอกับเขามีความสุขกันมาก โดยเขาให้เธออยู่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยๆ ส่วนตัวเขาเองนั้นก็ออกไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องลำบากนัก เพราะว่ามิตรนั้นเป็นคนกว้างขวางและก็ร่ำรวยอยู่แล้วครับ เมื่อเธอคลอดลูกให้กับมิตร เขาก็ดูเหมือนจะยิ่งมีความสุขมากขึ้นไปอีก ทว่าเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะว่าเมื่อมีโทรศัพท์โทรเข้ามา เขาก็จะไม่ยอมรับสายนั้นต่อหน้าเธอ จบจนกระทั่งลูกสาวของเธอเกรซซี่เริ่มเติบโตขึ้น เธอก็เริ่มรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป แม้ว่าตัวจะอยู่กับพวกเธอ แต่สายตาของเขามักจะมองเลื่อนลอยไปที่อื่น แถมตอนที่เธอพยายามจะเข้าไปมีอะไรกับเขา เขาก็พยายามปฏิเสธเธอ พร้อมบอกกับเธอว่า คืนนี้เขาต้องออกไปทำงาน นั่นจึงทำให้เธอรู้สึกแย่มากครับ จากนั้นเมื่อเธอลงมาล้างจาน เธอก็พบว่ามีเพจเข้ามาหาเขา เธอจึงหยิบมันขึ้นมาดู แล้วก็พบกับหมายเลขที่ให้โทรกลับ ซึ่งเมื่อเธอลองโทรกลับไป เธอก็พบว่าปลายสายนั้นเป็นผู้หญิง แล้วก็ถามว่าเมื่อไรจะมาสักทีครับ นั่นจึงทำให้เธอรู้ได้ในทันทีว่าสามีของเธอนั้นนอกใจเธอเข้าให้แล้ว ดังนั้นเมื่อเขาลงมาและเห็นเธอนั่งร้องไห้อยู่ เธอจึงบอกกับเขาว่า เธอรู้แล้วว่าเขามีชู้ เมื่อได้ยินดังนั้น มิตรก็พยายามจะเข้าไปปลอบใจเธอ พร้อมกับบอกว่า เธอกับลูกสำคัญกว่าใคร ผู้หญิงพวกนั้นก็แค่ของเล่นเท่านั้น แต่ทว่าเธอก็ยังต่อว่าเขาพร้อมกับทวงสัญญาที่เขาได้เคยให้ไว้กับเธอ ซึ่งเขาก็บอกกับเธอว่าเขาขอโทษครับ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาสลิมก็ยังพบว่าเขายังคงติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นหรือคนอื่นๆอีก เธอจึงต่อว่าเขาพร้อมกับบอกให้เขาเลิกโกหกและแก้ตัวเสียทีนั่นจึงทำให้เขาไม่พอใจมากพร้อมกับยอมรับว่าใช่เขามีคนอื่นแต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเขาก็ยังอยู่กับเธอและทุกฝ่ายก็ไม่มีใครเสียประโยชน์ นั่นจึงทำให้เธอถึงกับปรี๊แตกแล้วก็ต่อว่าเขาพร้อมกับบอกว่าเธอจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วจากนั้นเธอก็พบว่าเธอโดนมิดตบหน้าเขาอย่างแรงเธอตกใจกับสิ่งที่เขาทำมากซึ่งเขาก็มองหน้าเธอก่อนจะถามกลับไปว่าทำไมผมตบคุณไม่ได้หรือไง เธอก็บอกกับเขาไปว่าใช่ไม่ได้ เมื่อได้ยินดังนั้นมิดก็ชกหน้าเธอเข้าอย่างแรงจนเธอล้มลงไปกองกับพื้นพร้อมกับบอกเธอว่าจะสู้เหรอเธอก็แค่ผู้หญิงส่วนฉันน่ะเป็นผู้ชายแล้วก็อีกอย่างฉันเป็นคนหาเงินฉะนั้นฉันเป็นคนตั้งกฎและวันนี้ฉันจะออกไปก็ดีจะได้ไม่ต้องทำอะไรแบบหลบๆซ่อนๆอีกจากนั้นเขาก็ตรงเข้าไปหยิบบัตรของเธอพร้อมกับกุญแจรถทั้งหมดออกไปด้วยเพื่อกันไม่ให้เธอหลบหนีครับ สลิมเสียใจมากขณะที่เธอกำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเธอก็พบว่ามิดมาเคาะหน้าต่างพร้อมกับพูดจาข่มขู่เธอก่อนที่เขาจะออกไปครับ รุ่งเช้าเมื่อเธอขับรถไปหาแม่ของสามีเพื่อที่จะไปฟ้องถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่แม่ของสามีก็ไม่ได้เข้าข้างเธอแถมยังถามเธออีกว่าไปทำอะไรมาให้มิดโกรธดังนั้นเธอจึงเดินทางไปหาจินนี่เพื่อระบายปัญหาที่เกิดขึ้นให้เธอฟังแต่ทว่าเมื่อจินนี่ปลอบใจเธอแล้ว ก็บอกให้เธอไปแจ้งความแต่เธอก็ไม่ยอมทำครับพร้อมบอกกับเพื่อนว่ายังไงซะมิดก็เป็นพ่อของลูกเธอจินนี่จึงบอกกับเธอไปใหม่ว่าถ้าอย่างนั้นก็พาเกรซี่หนีไปเมื่อได้ยินดังนั้นเธอจึงรีบขับรถตรงไปหาลูกที่โรงเรียนทันทีแต่ครูก็ได้เดินมาบอกกับเธอว่ามิดได้รับลูกกลับบ้านไปแล้วครับ นั่นทำให้สลิมกังวลใจมากเพราะเมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วเธอก็ไม่พบกับใครเลยเธอจึงโทรศัพท์ไปหามิตรซึ่งเขาก็บอกว่าเขาพาลูกมาเที่ยวสวนสัตว์อยู่พร้อมกับยอมให้เธอได้คุยกับลูกด้วย ในตอนเย็นขณะที่ทานอาหารกันอยู่มิตรก็ได้บอกกับเธอว่าเขายังต้องการเธออยู่ฉะนั้นเขาจะไม่ยอมให้เธอหนีไปอยู่ที่ไหนและเขาก็มักจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการเสมอ แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นไปตลอดครับ วันรุ่งขึ้นสลิมได้ไปที่สถานีตำรวจและก็สอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าจะจัดการอย่างไรได้บ้างโดยเธอบอกตำรวจว่านี่เป็นเรื่องของเพื่อนเธอครับ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกกับเธอว่าถ้าหากมีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องมันจะไปอยู่ที่ศาลครอบครัวและถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาเป็นอันตรายต่อเด็ก เขาก็จะยังคงเข้าใกล้ลูกได้ครับเมื่อเธอได้ยินดังนั้นเธอจึงเดินออกมาจากสถานีตำรวจทันทีในตอนดึกหลังจากที่เธอเห็นว่ามิดหลับไปแล้วเธอก็ลุกขึ้นไปหยิบกระเป๋าที่จัดเตรียมเอาไว้พร้อมกับเดินไปอุ้มลูกมาเพื่อพาหลบหนีไปกับเพื่อนโดยมีเพื่อนๆกับพ่อบุญธรรมของเธอมาคอยรอรับเธออยู่ที่ด้านนอกบ้านแต่ทว่าจังหวะที่เธอกำลังจะเปิดประตูหนีออกไปมิดก็ได้เข้ามากระชากผมของเธอ และนำลูกไปนอนที่โซฟาจากนั้นก็ลงมือซ้อมเธอครับ ด้านเพื่อนๆกับพ่อเลี้ยงที่รออยู่ที่รถเมื่อได้ยินเสียงข้าวของในบ้านแตกพวกเขาก็รีบพังประตูเข้าไปทันที โดยพวกเขาพบว่าสลิมนอนหมดสติอยู่ที่พื้น ด้านมิดเองก็ได้หยิบปืนขึ้นมาขู่พวกเขาพร้อมกับไล่ให้ทุกคนออกไปจากบ้านของเขาซะอย่าเข้ามายุ่งเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าไม่เตือนเมื่อพูดจบมิดก็พบว่าสลิมฟื้นขึ้นมาพอดีเขาจึงเดินเข้าไปดูเธอนั่นทำให้พ่อเลี้ยงได้จังหวะเข้าไปคว้าตัวเกรซี่มาอุ้มพร้อมกับปลุกให้หลานตื่นขึ้นมาดูพ่อตัวเองเมื่อมิดเห็นว่าลูกตื่นเขาจึงรีบซ่อนปืนเอาไว้ จากนั้นทุกคนก็รีบหนีกันออกมาโดยพวกเขาบอกกับเกรซี่ว่าจะพาเธอไปเที่ยวพร้อมกับบอกให้เธอลาพ่อซะครับ เมื่อหนีกันมาได้แล้วทุกคนก็จะพาสลิมไปที่โรงพยาบาลแต่สลิมก็ไม่ยอมเพราะเธอกลัวว่ามิตรจะตามมาเจอดังนั้นเธอจึงบอกให้พวกเขาหาห้องพักให้กับเธอก็พอครับ แต่แล้วเมื่อเธอกำลังจะจองโรงแรมเธอก็พบว่าบัตรเครดิตของเธอทุกใบนั้นถูกยกเลิกแถมเงินในบัญชีทั้งหมดของเธอก็ถูกอายัดอีกต่างหากครับดังนั้นเธอจึงต้องไปพักที่โมเตลก่อนแต่แล้วเมื่อเธอคุยกับเพื่อนเสร็จเธอก็พบว่ามิตรโทรเข้ามาข่มขู่เธอจากนั้นเมื่อเธอวางสายไปเธอก็พบว่ากำลังมีคนพยายามจะเข้ามาที่ห้องของเธอครับ เธอจึงรีบเก็บข้าวของแล้วก็อุ้มลูกหนีไปทางหน้าต่างทันทีซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มิตรเปิดประตูเข้ามาได้เช่นกัน ด้านสลิมเธอพาลูกวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตจากนั้นก็รีบวิ่งไปขึ้นรถบัสได้ทันเวลาในจังหวะสุดท้ายพอดี นั่นจึงทำให้มิตรโกรธมากครับ รุ่งขึ้นพ่อเลี้ยงได้ซื้อตั๋วโดยสารให้เธอด้วยเงินสดจากนั้นเธอก็เดินทางมายังซีแอตเทิลเพื่อมาขอพักอยู่กับแฟนเก่าที่ชื่อว่าโจเป็นการชั่วคราวซึ่งเขาก็ยินดีมากเพราะในใจลึกๆแล้วเขาก็ยังคงชอบเธออยู่นั่นเองครับ แต่แล้วในขณะที่เธอกำลังนั่งหวีผมให้ลูกและเล่าเรื่องราวให้โจฟังจู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูเธอรู้สึกกลัวมากโจจึงบอกให้เธอไปซ่อนก่อนเขาจะเป็นคนไปรับหน้าเองครับ ซึ่งคนที่มาเคาะประตูก็ได้บอกกับโจว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ FBI พร้อมกับขอเข้ามาตรวจค้นข้างในหน่อย จากนั้นก็ชูหมายตรวจค้นให้เขาดูเมื่อเห็นดังนั้นโจจึงยอมเปิดประตูให้แต่ทว่าเมื่อพวกนั้นเข้ามาได้เขาก็พบว่าพวกนี้ไม่น่าจะใช่ FBI ครับเพราะพวกมันรื้อข้าวของของเขากระจัดกระจายไปทั่วและเมื่อพวกมันเกือบจะเจอตัวสลิมและลูกเขาจึงพยายามเบี่ยงเบนความสนใจพวกมันโดยการถามนู่นถามนี่ จนเมื่อพวกมันเห็นว่าเขาชักจะถามซอกแซกและรู้เรื่องมากเกินไปหนึ่งในพวกนั้นจึงคิดจะทำร้ายเขาทว่าเพื่อนของมันก็ได้ห้ามเอาไว้เขาจึงรอดมาได้ในที่สุดครับ และเมื่อพวกมันออกไปแล้วเขาก็ได้ช่วยนำสลิมและลูกออกมา โดยเธอพบว่ามิดยังได้โทรมาขู่โจซ้ำหลังจากนั้นอีกด้วยดังนั้นสลิมจึงบอกกับโจว่าเธอจะพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่นจะได้ไม่ทำให้เขาต้องเดือดร้อนแม้ว่าโจจะพยายามรั้งเธอไว้แต่ทว่าเธอก็ยังคงยืนยันตามนั้นครับในเวลาต่อมาสลิมได้พาลูกเดินทางมายังซานฟรานซิสโกเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากพ่อแท้ๆที่ร่ำรวยของเธอแต่เนื่องจากเขาก็เป็นหนุ่มเจ้าชู้เขาจึงไม่ยอมรับว่าเธอเป็นลูกของเขาครับ แถมยังบอกกับเธออีกว่า ก่อนหน้านี้ก็มีคนมาอ้างว่าเป็นลูกของเขาอีกเพียบเลย ซึ่งมันก็ยังฟังดูน่าเชื่อถือกว่าเธอซะอีก จากนั้นก็มอบเศษเงินให้เธอไปซื้อขนมให้ลูกกิน นั่นทำให้สลิมไม่พอใจมาก เธอจึงกระชากสร้อยที่คอออกมามอบให้กับเขา พร้อมกับบอกว่านี่น่าจะเป็นของที่คุณมอบให้กับแม่ของฉัน เอาไปจำนำซะ น่าจะได้เงินมากกว่าที่คุณให้ฉันมาเมื่อกี้ จากนั้นเธอก็อุ้มลูกออกไปทันที เธอเสียใจมากและไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดีครับ แต่ทว่าเมื่อเห็นว่าลูกสาวพยายามจะเข้ามาปลอบใจเธอ เธอก็ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งครับ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เธอก็หนีไปมีชีวิตใหม่อยู่กับลูกสาว โดยพ่อแท้ๆได้ส่งให้เธอไปอยู่กับเพื่อนของเพื่อนอีกทีครับ แต่ทว่าเขาก็ยังไม่ยอมรับว่าเธอเป็นลูกของเขาอยู่ดี ดังนั้นเธอกับลูกจึงอาศัยอยู่อย่างลำบากที่นั่น โดยเธอสวมบัตรเป็นคนที่ตายไปแล้วที่ชื่อว่าเอริน ส่วนลูกของเธอก็ตั้งชื่อใหม่ให้กับตัวเองว่าควีนอลิซาเบธครับ วันหนึ่งเธอพบว่าพ่อได้ส่งจดหมายพร้อมกับแนบเงินมามอบให้กับเธอ โดยเขาบอกว่าเมื่อวานมีชาย3คนจะมาขู่ฆ่าเขา นั่นทำให้เขาสนใจเรื่องนี้มาก และถ้าเธอต้องการเงินเพิ่มก็แจ้งมาที่สำนักงานได้เลยครับ นั่นทำให้สลิมดีใจมาก แล้วเธอก็ซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับตัวเองและลูก ทั้งสองช่วยกันตกแต่งบ้านอย่างมีความสุข โดยทุกอาทิตย์เธอจะพาลูกมาโทรศัพท์หาย่าและเพื่อนอาทิตย์ละ1ครั้ง แต่ทว่าครั้งนี้ลูกสาวก็พยายามรบเร้าเธอว่าอยากจะคุยกับพ่อ เมื่อเธอคุยกับแม่ของมิตรเสร็จแล้ว และเห็นว่าลูกอยากจะคุยกับพ่อจริงๆ เธอจึงต่อสายให้ครับ แต่ทว่าเมื่อเธอเห็นว่าเขาชักจะถามซอกแซก และเธอก็กลัวว่าเขาจะรู้ที่อยู่ใหม่ของเธอ เธอจึงคว้าโทรศัพท์มาคุยและบอกไม่ให้เขาถามอะไรต่อ นั่นทำให้มิตรโมโหมากและด่าทอเธอ ทว่าเธอก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้ลูกสาวไปแล้ว ดังนั้นลูกจึงได้ยินคำพูดที่เขาด่าแม่ทุกคำครับ เกรซี่เสียใจมากและไม่อยากคุยกับพ่ออีกต่อไป ด้านมิตรตอนนี้เขาก็รู้ที่อยู่ของสลิมแล้ว เนื่องจากเขาได้ให้เพื่อนตำรวจของเขาดักหาตำแหน่งของเธอครับ ซึ่งเพื่อนตำรวจของเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นชายที่เคยพนันเรื่องที่จะมาจีบสลิมเอาไปแอมนั่นเอง เขามีชื่อว่าร็อบบี้ โดยร็อบบี้ถามกับมิตรว่าเขาจำได้ว่าสลิมเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำแบบนี้มาตั้งหลายคนแล้ว ทำไมถึงเลือกผู้หญิงพรรค์นี้มาสร้างครอบครัว เมื่อมิตรได้ยินเข้าก็ไม่พอใจมากที่ร็อบบี้มาพูดจาดูถูกสลิมแบบนี้ เพราะอย่างไรซะเขาก็รักเธอ และเธอก็เป็นแม่ของลูกเขา จากนั้นเขาก็สั่งให้ร็อบบี้ไปตามหาเธอ และเอาตัวเธอกลับมาให้ได้ ไม่อย่างนั้นร็อบบี้อาจจะไม่ได้นั่งทำงานสบายๆอยู่ตรงนี้อีกแล้วครับ ที่ท่าเรือขณะที่สลิมกำลังไปรับโจ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ร็อบบี้ตื่นขึ้นมาจากการเดินทางไกล และก็เห็นพวกเธอเข้าพอดีครับ สลิมมีความสุขมากที่ได้พบกับโจ และเห็นว่าโจเข้ากับลูกของเธอได้ ทั้งสองพูดคุยกันและใช้เวลาอยู่ด้วยกันจนกระทั่งโจกลับไปครับ หลังจากโจกลับไปแล้ว คืนนั้นสลิมก็ได้ฝันว่ามิดมาตามหาเธอจนเจอ ทำให้เธอตกใจและสะดุ้งตื่นขึ้นมา จากนั้นเธอก็หวาดระแวงไปหมด แต่ทว่าเธอก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ จนกระทั่งในขณะที่เธอกำลังเก็บเสื้อผ้า มิดก็โผล่เข้ามาหาเธอจริงๆครับ โดยเขาบอกกับเธอว่าเขาอยากได้เธอกลับคืนมา และถ้าเขาไม่ได้ ใครก็จะไม่ได้เธอไปเช่นกัน จากนั้นเขาก็พยายามจะฆ่าเธอทิ้ง แต่ทว่าเสียงการต่อสู้มันก็ดังจนทำให้เกรซี่ตื่นขึ้นมา และเมื่อเกรซี่เห็นว่าพ่อกำลังจะทำร้ายแม่ เธอก็รีบตรงเข้าไปช่วยแม่ทันทีครับ ในขณะที่มิดปล่อยมือออกไปผลักลูกล้มลง เธอจึงจับนาฬิกาขึ้นมาฉีดอะไรบางอย่างใส่ตาเขาทันที แล้วก็รีบวิ่งไปอุ้มลูกหนีออกจากบ้านไป โดยไม่ลืมที่จะดึงเชือกที่เธอทำขึ้น เพื่อให้ไม้หล่นลงมากั้นประตูเอาไว้ ไม่ให้มิดเปิดออกมาได้ครับ จากนั้นเธอก็รีบอุ้มลูกไปขึ้นรถและขับหนีออกไปกันทันที โดยมีร็อบบี้ที่ซุ่มดูอยู่ขับรถตามเธอออกไปด้วย ในขณะที่จอดรถเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่ ร็อบบี้ก็ได้เดินเข้าไปเคาะกระจกรถของเธอ เมื่อเธอเห็นเขาเขาก็ตกใจมาก และเพิ่งจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น มันเป็นแผนจีบเธอของมิดครับ เมื่อตั้งสติได้สลิมก็รีบขับรถหนีทันที โดยมีร็อบบี้ไล่ขับรถตามเธอไปเช่นกัน ด้านร็อบบี้เขาพยายามจะขับเบียดและชนท้ายรถของเธอเพื่อให้รถจอด แต่ทว่าเธอก็ไม่ยอม จนกระทั่งเธอพาเขาไปยังจุดที่มีคานต่ำ นั่นทำให้รถของร็อบบี้ที่ตามมาและมีความสูงผ่านไปไม่ได้ เลยชนอัดเข้าไปกับคานทันที ทำให้เธอสลัดเขาหลุดออกมาและรอดมาได้ในที่สุดครับ จากนั้นเธอก็ขับรถพาลูกไปเปลี่ยนรถอีกคันอย่างที่ที่เธอจัดเตรียมเอาไว้ยามฉุกเฉิน จากนั้นก็ปลอมตัวและออกเดินทางหนีกันอีกครั้ง เมื่อเธอเห็นว่าลูกของเธอเศร้ามาก เธอจึงเดินทางไปปรึกษากับทนายว่าเธอควรจะทำอย่างไรต่อดี ซึ่งทนายก็บอกกับเธอว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เพราะเธอปล่อยให้เรื่องมันบานปลายมากจนเกินไป ฉะนั้นต่อให้มีการฟ้องร้องกัน ตอนนี้มิดก็จะเป็นฝ่ายชนะแน่นอน ทำให้คืนนั้นเธอรู้สึกเศร้ามาก แต่เพื่อลูกเธอจึงลองลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง โดยครั้งนี้เธอขอให้จินนี่มารับลูกของเธอไป แล้วก็พาไปเที่ยวกับลูกๆของจินนี่สักพัก เพราะว่าเธอจะจัดการกับเรื่องราวนี้ให้จบสักทีครับ โดยก่อนไปจินนี่ก็ได้อวยพรให้กับเธอ และก็ถามกับเธอว่าจะใช้เวลานานไหม ซึ่งเธอก็บอกกับเพื่อนว่าจะมีการขึ้นศาลกันเดือนหน้า ฉะนั้นเรื่องมันจะต้องจบก่อนขึ้นศาล นั่นทำให้จินนี่งุนงงว่า สรุปแล้วสลิมจะทำอะไรกันแน่ แต่ว่าสลิมก็ไม่ได้บอกอะไรครับ หลังจากวันนั้นสลิมก็ไปฝึกซ้อมทักษะการป้องกันตัว และการต่อสู้กับครูที่พ่อของเธอจัดเตรียมเอาไว้ให้ เธอฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวันจนตอนนี้เธอคิดว่าเธอน่าจะพร้อมแล้ว ทว่าก่อนจบคอร์สครูก็ได้บอกกับเธอว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นถ้าเธอเกิดพลาดขึ้นมา จงปล่อยให้เขาคิดว่าเธอเสียท่าเขาให้แล้ว จากนั้นจังหวะที่เขาจะเตะคุณ แล้วภาพก็ตัดมาที่สลิมได้เดินทางไปหาพ่อ พ่อบอกที่อยู่ใหม่ของมิตรให้กับเธอ แล้วเธอก็ขอให้พ่อหาผู้หญิงที่คล้ายๆกับเธอ มาเป็นตัวล่อให้มิตรคิดว่าเธออยู่ที่ซานฟรานซิสโกให้หน่อย และก่อนเธอจะไปเธอก็บอกกับพ่อว่า หลังจากนี้เธออยากจะให้พ่อยอมรับว่าเธอเป็นลูกของเขาจริงๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้พ่อของเธอยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดีครับ เพราะว่านิสัยของเธอนั้นมันเหมือนกับเขามากนั่นเอง จากนั้นเธอก็ล่อให้พรรคพวกของมิตรคิดว่าเธอพักอยู่ที่ซานฟรานซิสโก ส่วนเธอนั้นก็บินตรงไปที่ลอสแองเจลิสเพื่อไปหามิดทันที เธอลอบเข้าไปในบ้านของเขา จากนั้นก็ปีนขึ้นไปอยู่บนฝ้ารอจนกระทั่งถึงรุ่งเช้า เมื่อผู้หญิงที่มิดพามานอนด้วยและมิดออกไปกันหมดแล้ว เธอก็ลงมาจัดเตรียมสถานที่ทันทีครับ โดยเธอใช้เครื่องตรวจจับอาวุธค้นหาปืนที่มิดซ่อนเอาไว้ จากนั้นก็เปลี่ยนที่ซ่อนใหม่ รวมไปถึงเก็บของมีคมทั้งหมดนำเข้าไปใส่ไว้ในตู้เย็น นอกจากนี้เธอก็ยังติดตั้งตัวตัดสัญญาณโทรศัพท์เอาไว้อีกด้วย เมื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ขณะที่มิดกลับมาถึงบ้านจู่ๆไฟก็เกิดดับ นั่นทำให้มิดงุนงงมาก เพราะว่ามีแต่บ้านของเขาเท่านั้นที่ไฟดับครับ จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของสลิมพูดกับเขา เขาจึงพยายามไปค้นหาปืน แต่ทว่ามันก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม ซึ่งสลิมก็บอกกับเขาว่าไม่ต้องไปหาหรอก เธอเจอทุกกระบอกแล้ว มิดจึงจะไปใช้โทรศัพท์ แต่ทว่าก็ไม่มีสัญญาณอีกเช่นกันครับ จากนั้นสลิมก็เปิดไฟพร้อมบอกกับเขาว่า เธอจะไม่ยิงเขา แต่เราจะต่อสู้กัน แล้วถ้าเขาตายก็จะเกิดจากการป้องกันตัว ตามที่เธอเขียนไว้ในจดหมายที่เธอกลัวว่าเขาจะทำร้ายและตามฆ่าเธอ นั่นทำให้เขางุนงงมากว่ามันมีจดหมายมาถึงเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ซึ่งเธอก็เลยเฉลยว่าก็ตั้งแต่ที่เธอเข้ามา แล้วก็เอาไปวางในลิ้นชักนั่นเองครับ จากนั้นเธอก็พยายามยั่วยุให้เขาทำร้ายเธอ แต่ทว่าเขาก็บอกกับเธอว่าเขาจะไม่ทำ นั่นทำให้สลิมพูดขึ้นมาว่าใช่ เขาจะไม่ทำต่อหน้า แต่มักจะแอบทำตอนที่ผู้หญิงไม่มีทางสู้หรือเผลอ เธอพูดพร้อมกับชกหน้าเขาไปหลายที นั่นทำให้มิดโกรธมาก แต่ก็หันหลังกลับทำทีท่าเหมือนจะเดินหนีไป แล้วก็ใช้จังหวะนั้นเองหันกลับมาซัดหน้าเธอเข้าเต็มแรงครับ ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยที่มิดแทบจะทำอะไรเธอไม่ได้เลย สลิมบอกกับเขาว่าที่เธอมาวันนี้ก็เพื่อมาคุยกับเขาเรื่องลูก แต่เขาไม่พอใจก็เลยทำร้ายเธอ และเมื่อเธอป้องกันตัวก็เลยทำให้เขาตายครับ เมื่อมิดได้ยินเขาก็โกรธมาก แต่ทว่าก็เข้าถึงตัวเธอไม่ได้สักที ในจังหวะที่สลิมจัดการเขาได้แล้ว และกำลังจะฆ่าเขา เธอก็เกิดไม่กล้าขึ้นมา จากนั้นเธอก็ไปโทรศัพท์หาจินนี่ โดยเธอบอกว่าเธอทำไม่ได้ เธอไม่ใช่นักฆ่า ซึ่งจังหวะเดียวกันนั้นเอง จู่ๆเธอก็ถูกมิดที่ฟื้นขึ้นมา ได้ตามมาเล่นงานจนเธอล้มลงไปนอนกองกับพื้นครับ ในขณะที่เขากำลังจะกระทืบเธอ เธอก็นึกถึงคำที่ครูสอน แล้วเธอก็ล็อกขาเขาบิดจนเขาล้มลง พร้อมกันนั้นเธอก็คิดถึงสิ่งที่เขาเคยทำกับเธอและลูก เธอซ้อมเขาอย่างที่เขาเคยซ้อมเธอ สุดท้ายเธอก็ถีบเขาเหมือนกับที่เขาผลักลูกล้มลง นั่นจึงทำให้มิดตกจากชั้นสองลงไปกระแทกโต๊ะเสียชีวิตทันทีครับ เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลง สลิมนำเอาหลักฐานที่จะมัดตัวเธอได้ไปโยนทิ้งแม่น้ำ จากนั้นก็กลับมารอพบกับตำรวจ ตามที่จินนี่ได้โทรศัพท์ไปแจ้งไว้ครับ โดยตำรวจบอกกับเธอว่า เธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงของเขาที่โชคดีมากๆ ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดมาได้ นั่นทำให้เธออึ้งเล็กน้อยที่ได้รู้ความจริงนี้ พร้อมกับดีใจที่สุดท้ายเธอก็กำจัดเขาได้สำเร็จครับ ณสนามบินเธอได้พบกับลูกและจินนี่ ลูกของเธอดีใจมากที่ได้พบกับเธออีกครั้ง ตอนนี้ลูกของเธอกลับมาเป็นปกติกับเธอแล้ว ลูกบอกว่าคิดถึงเธอและเอาของฝากมาให้เธอดูมากมาย แล้วเธอก็ดีใจมากที่คิดว่า ต่อจากนี้ไปเธอกับลูกจะได้มีชีวิตอยู่กันอย่างมีความสุขสักทีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์ Enough แค้นเกินทน ส่วนข้อมูลของหนัง หนังมีทุนสร้างอยู่ที่ 38 ล้านเหรียญทำรายได้ 51.8 ล้านเหรียญ ได้คะแนนจาก IMDb 5.8 คะแนน และได้ 22%จากเว็บ Rotten Tomato ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ติดตาม และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ